สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาชมถนนรอบห้วยยาง ถนนใหม่พี่น้อง นี่ขนาดถนนใหม่ ไว้ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นการพัฒนาอ่างเก็บน้ำห้วยยาง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิงพี่น้อง ป๊าด ถนนใหม่ แต่ก่อนสิเป็นดินเหนียวเนาะ เข้ามาบ่ได้เลยนี่ดินเหนียวอ่ะ ตอนนี้เป็นคอนกรีตหมดละ สองข้างทาง ของข้างทางก็จะเป็นต้นไม้ ต้นยูคา ต้นขี้เหล็ก ต้นผักขี้เหล็ก ต้นยูคา ฝั่งนี้ก็สิเป็นสระน้ำใหญ่เนาะ ห้วยยางจ้า ดอกบัวขาวขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ แล้วก็มียูคา มีบ้านเรือนคนขึ้นเต็มเลย อันนี้ถนนนี่ก็สิอ้อมห้วยยางเลยได้นี่พี่น้อง อ้อมอ่างเก็บน้ำห้วยยาง บ้านห้วยยาง อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ โอ้ ก็เห็นฮอดฝั่งคุณค่ะ ฝั่งนู้นก็กำลังเฮ็ดเนาะ โอ้ ฝั่งนู้นนี่กำลังทำนะ ฝั่งนู้น ได้ขี่รถออกไปบ่ล่ะ โอ้ 8 เมตรพุ้นละ ทางนี่รถสวนกันได้สบาย ห้วยยาง มาบ้านอ้อ บ้านเตาเหล็ก บ้านหนองเมย เชื่อมกันหมดเลย โอ้ย ต้นผักขี้เหล็กหลายหลาย ต้นผักขี้เหล็กกับต้นกกกระเด้าพี่น้อง ผู้ใดมานะหาเก็บเอาไปกินเด้อนี่ ของฟรี ของฟรี ขี่รถก็ระวังงัว ขี้งัวขี้ควายนะ เดี๋ยวจะพาขี่รถอ้อมไปทางนู้นด้วยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านอ้อได้นี่ บ้านอ้อนี่ หมู่บ้านผลไม้ นี่ อันนี้ก็สิพาขี่รถอ้อมเลย อันนี้ห้วยยางพี่น้อง บรรยากาศห้วยยาง อันนี้สิเป็นถนนฝั่งทิศตะวันออกเนาะ อุ้ย sorry ตะวันออกตรงไปก็จะเป็น บ้านเตาเหล็ก บ้านหนองน้ำขุ่น ป่าวิทย์ ฟิชซิ่งนี่บ่อตกปลาพี่น้องบ่อตกปลา นี่ อันนี้ก็จะมา นี่ต้นมะกล้วยต้นบะฮวงเบิ่งเขาปลูกอยู่ข้างๆอ่างเก็บน้ำสุดยอดเลย สุดยอดเลยปลูกจก อ่างเก็บน้ำพี่น้องสุดยอดมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเตาเหล็กพี่น้องบ้านเตาเหล็ก อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ แถวนี้เพิ่นก็สิดังเรื่องอันนี้ดีนี่ เขาเอิ้นว่าหยังมะปรางมะยงชิด นี่ทั้งพี่บ่ทันได้เฮ็ดพี่น้องสิขี่รถลุยบ่ล่ะ ข่อยย่านข่อยติดลมแหม ข่อยว่าข่อยสิลบไปทางเก่าได้บัดนี้ นี่ตรงนี้ยังไม่ได้ทำเนาะ ฝั่งนี้ เราก็จะขี่รถกลับไปทางเดิมเนาะเพราะว่าย่านรถติดลมบ่มีผู้ใดซอย สูกได้เดี๋ยวรถเปื้อนข่อยว่า สิลบไปทางเก่าพี่น้อง ฟังเมื่อกี้เนี่ย ที่ไปจุร้านไม้ลางร้านไม้ลางร้านอาหารน่ะยังทำไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเสร็จเราก็จะมา ถ่ายไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเพราะถ้าขับไปตอนนี้ไม่ไหว ขี้ดินมันติดล้อขี้ดินเหนียวพี่น้อง ทำไมมันติดล้อนี่มันเอาไปอยู่ได้นี่เบิ่งเขาปลูกบักกล้วย กล้วยหอม อันนี้ก็จะเป็นนี่สวนของ อันอย่างเนี้ยป่าวิทย์ลิสซิ่งนี่ป่าวิทย์ ป่าวิทย์เลิศป่าวิทย์บ่อตกปลา ปลูกอ้อยนะเลิศเนาะ อันนี้ก็จะเป็นต้นบักมี่ต้นขนุนและแถวนี้เป็นตะยูคือหยังพี่น้อง ตรงไปก็จะเป็นบ้านอ้อ นี่ก็สะพานที่นี่ สิพาเลี้ยวทางผีเด้อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรถคือเก่า ชมบรรยากาศ ปาดต้นบักกะละพึก เวลาออกดอกสีงามแห้งเลยพี่น้อง เขาปลูกต้นบักกะละพึก ต้นมะยงชิด แล้วก็มีผักขี้เหล็ก ต้นตาล แถวฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนี่ปลูกบักทุเรียน ปลูกหมาก โอ้ยอนาคตภายภาคหน้าแถวนี้เจริญเลยนี่ จักสิร้านหมูกระทะหรือว่าสิเป็นรีสอร์ทพุ่นเด้อข่อยว่า สุดยอดเลย นี่ให้เบิ่งอ่างเก็บน้ำห้วยยางทั้งพี่น้ำก็บ่ทันเต็มบ่หยังได้พี่น้อง น้ำยังบกยังแห้งอยู่ น้ำยังบกยังแห้งอยู่ ต้นไม้หลาย กลางค่ำกลางคืนมานี่ก็อันตรายอยู่เด้อ มันเป็นคันคายรีสอร์ทพี่น้อง คันคายรีสอร์ท <laughs> อ่างเก็บน้ำ มื้อนี้ลมเย็นสบาย บรรยากาศสดชื่นพี่น้อง แดดออกแล้ว สองมื้อที่ผ่านมานะ ตกเบิดมื้อ ตกแบบรินๆ น่ะ ตกแล้วหดน้ำบ่ได้หลายดอก เพราะว่ามันแห้งแล้งเนาะ เดี๋ยวน้ำในดินมันยังขาด ก็มีนกเป็ด เป็นนา เป็นนา ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวน สวนปลูกข้าว ปลูกผลไม้ ปลูกสะตอ ปลูกทุเรียน ปลูกยางพารา ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็ปลูกหมากเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นทางหลวงชนบท 3013 ทางหลวงชนบท 3013 โอ้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ พี่สุทธาบิวตี้ซาลอน ช่วงช่างพาเลาะเนาะ ขอบคุณมากๆ จ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนำเด้อ สิบ่พลาดการติดตามรับชมพี่น้อง อันนี้ก็มารายงานสภาพแบบว่าบรรยากาศทั่วๆ ไปแถวๆ นี้เนาะ แถวๆ หมู่บ้านของไทบ้านบันเทิงนี่แหละ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า